อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เรามาเรียนต่อในหัวข้อเรื่องการหาผลลบโดยใช้การนับต่อนะคะนักเรียนในหัวข้อการหาผลลบโดยการใช้ การนับต่อนะคะนักเรียนดูต่อนะคะนิดนึง จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนดูจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยชน์สัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ และศูนย์โดยใช้การนับต่อนะคะนักเรียนในวันนี้นะคะต่อไปนักเรียนมาดูพัฒนาความรู้ตรงนี้คุณต้องการ ต่อบล็อกสิบสองอัน ให้เป็นรถไฟ ต่อไป ต่อไปแล้วแปดอันต้องต่อบล็อกอีกกี่อันก็คือสิบสองลบแปดนะคะนักเรียนดูสินะนักเรียนนับต่อจากแปดเป็นเก้าสิบสิบเอ็ด นะคะนักเรียนสิบสองต้องต่อบล็อกอีกสี่อันจึงครบสิบสองดังนั้นสิบสองลบแปดก็จะได้เท่ากับสี่นะคะ อ่าช้าๆ ต่อไป สิบห้าลบเก้าก็คือนับต่อจากเก้าก็เป็นสิบ จากสิบก็เป็นสิบเอ็ดจากสิบเอ็ดก็เป็นสิบสองจากสิบสองก็เป็นสิบสามจากสิบสามก็เป็นสิบสี่จากสิบสี่ก็เป็นสิบห้านับต่อไปหกบล็อก หรือหกครั้งจนครบสิบห้าดังนั้นสิบห้าลบเก้าจะได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็คือหกนะคะนักเรียนสังเกตเริ่มนับต่อจากตัวลบไปอีก ตัวลบไปถึงตัวตั้งจำนวนครั้งที่นับต่อเป็นผลลบนะคะนักเรียนนะคะช้าๆ อ่าต่อไป หาผลลบก็คือ ข้อที่หนึ่งสิบสามลบเก้าอ้าวดูนับต่อจาก เก้าไปถึงสิบสามต่อจากเก้าก็คือ เป็นสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามกี่ครั้งคะนักเรียนดูสิคะ นับต่อจากเก้าไปสี่ครั้งก็คือเริ่มจากเก้าก็คือสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามรวมแล้วนับต่อจากเก้าไปกี่ครั้งคะนักเรียนสี่ครั้งนะคะต่อไปนักเรียนดูต่อสิบสามลบเก้าคำตอบก็คือสี่นะคะสิบสามลบเก้าคำตอบก็คือสี่ ต่อเอามาตอบเลขไทยก็คือสี่เช่นเดียวกันนะคะต่อไป ดูต่อค่ะนักเรียน อ่าหาผลลบอีกเช่นเดียวกันก็คือข้อที่สอง สิบสี่ลบแปดนะคะสิบสี่ลบแปดนักเรียนดูนะคะ อ่าดูต่อนะคะ นับต่อจากแปดไปอีก สิบสี่ไปถึงสิบสี่เพราะว่าสิบสี่ลบแปดนะคะนับต่อจากแปดไปถึงสิบสี่ก็คือ เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่อ่าเป็นจำนวนกี่ครั้งนักเรียนดูนะคะ นับต่อจากแปดไปอีก หกครั้งก็คือต่อจากแปดก็คือเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะนักเรียนหกครั้งนะคะนักเรียน นับต่อจากแปดไปอีกหกครั้ง เริ่มตั้งแต่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ต่อไป สิบสี่ลบแปดก็จะได้เท่ากับหก ตอบตอบก็คือหกเลขไทย นะคะนักเรียนเลขไทยนะคะต่อไป หาผลลบในข้อที่สาม ยี่สิบลบสิบเจ็ดอ่าดูเรานับต่อเท่าไหร่จากเลขอะไรนับต่อจากสิบเจ็ดไปจนถึงเลขยี่สิบ อ่ะต่อจากสิบเจ็ดเป็นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่านักเรียนดู นับต่อจากสิบเจ็ดไปกี่ครั้งคะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็เป็นสามครั้งก็คือ ยี่สิบลบสิบเจ็ดเท่ากับสามตอบตอบก็คือสามเลขไทยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะหาผลลบสี่ข้อที่สี่ สิบสาม ลบแปดเท่ากับเท่าไหร่นับต่อจากแปดไปถึงสิบห้ากี่ครั้งเอานับค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะนักเรียนกี่ครั้งคะห้าครั้งสิบสามลบแปดได้เท่ากับห้าตอบตอบก็คือห้าเลขไทยยากไหมคะนักเรียนไม่ยากนะคะ ต่อไป ข้อที่ห้าก็คือการหาผลลบสิบสองลบเก้านับต่อจากเก้าไปอีกเท่าไหร่ถึงสิบสองนะคะนักเรียน ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองกี่ครั้งคะ สามครั้งสิบสองก็คือจากเก้านับต่อไปก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสองนะคะนักเรียนสามครั้งสิบสองลบเก้าก็จะได้เท่ากับ สามตอบตอบก็คือสามเป็นเลขไทย ต่อไป หาผลลบข้อที่หก สิบแปดลบสิบสี่นับต่อจากสิบสี่ไปถึงสิบแปดจะได้กี่ครั้ง สิบสี่แล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกี่ครั้งคะนักเรียน สี่ครั้ง สิบแปดลบสิบสี่ก็ได้เท่ากับสี่ต่ออบตอบก็คือสี่เลขไทยนะคะ ต่อไป หาผลลบข้อที่เจ็ด สิบเอ็ดลบแปดนะคะ นับต่อจากแปดไปถึงสิบเอ็ดกี่ครั้ง นักเรียนนับเลยนะคะแปดต่อไปก็คือเก้าต่อไปก็คือสิบกี่ครั้งคะนักเรียน สามครั้งนะคะนักเรียน อ่าสามครั้ง อ่ะ สิบเอ็ดลบแปดก็คือสามต่ออบตอบก็คือสามเป็นเลขไทยนะคะนักเรียนยากไหมคะนักเรียน เอาดูต่อไป หาผลลบข้อที่แปด สิบสี่ลบหก จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นักเรียนดูนับต่อจากหกไปอีกไปถึงสิบสี่จะได้กี่ครั้งเอาเริ่มเลยค่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่กี่ครั้งคะนักเรียน อ่าแปดครั้งสิบสี่ลบหกเท่ากับ แปดต่ออบตอบก็คือแปดเป็นเลขไทยนะคะนักเรียน อ่าต่อไป คุณครูขอสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้สามารถหาผลลบโดยใช้การนับต่อโดยนับต่อจากตัวลบไปถึงตัวตั้งจำนวนครั้งในการนับต่อเป็นผลลบ จบแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์